โอเคนะมีอยู่สองตอนคือบทที่สิบเอ็ดข้อหนึ่งถึงสอง แล้วก็ข้อหกแล้วก็อีกตอนหนึ่งข้อสามสิบสามถึงสามสิบสี่
ความเชื่อ ความเชื่อคือความแน่ใจในสิ่งที่เราหวังไว้ เป็นความรู้สึกมั่นใจว่าสิ่งที่ยังไม่ได้เห็นนั้นมีจริง โดยความเชื่อนี้เองคนในสมัยก่อนก็ได้รับการรับรองจากพระเจ้า
อ่า มีใครสงสัยอะไรไหม หรืออยากจะขยายความข้อไหนตรงอันไหนไหม ผิดถูกไม่เป็นไรนะแต่เราต้องฝึกเราต้องฝึกว่าเวลาเรามีสมาชิกใหม่หรือว่าวันหน้าคุณไปตั้งกลุ่มใหม่เนี่ย นะเวลาคุณอ่านเขาฟังคุณจะสามารถขยายความได้นะไม่ใช่ฝึกไปเป็นเพื่อเป็นเป็นนักแบ่งปันนะไม่ใช่นะ
การรับรองจากพระเจ้าในสมัยก่อนมันหมายความว่าอะไร สมัยก่อนแปลว่าก่อนมีพระวิญญาณบริสุทธิ์หรือเปล่าคะ
อ่านี่คำถามของอ้อม นะ เอ่อโดยการรับรองจากพระเจ้า มีใครสามารถตอบได้
สมัยก่อนค่ะ
เนี่ยไม่งั้นเนี่ยเขาก็อ่านพระคัมภีร์ได้เหมือนเราผู้เชื่อใหม่ก็อ่านพระคัมภีร์ได้เหมือนเราไม่ต่างกันเลย แต่มันจะต่างกันตรงที่ว่าเวลาเราขยายความให้เขาฟังเนี่ยนะเขาฟังแล้วเขาจะ เขาจะเก็ตขึ้นไหมเขาจะเขาจะเออ ทำให้พระคัมภีร์จริงๆเนี่ยมันน่าสนใจนะไม่ใช่อ่านไปเฉยๆนะมันต้องมีการรู้ว่าพระเจ้าคุยอะไรกับเรา โอเคนะอ่ะงั้นพี่จะพูดให้ฟังนะ ความเชื่อขีดเส้นเลยนี่กำลังพูดเรื่องความเชื่อเลย
อืม
นะความเชื่อคืออะไร เห็นไหม
ความเชื่อ
ถ้าเราถามพวกเราว่าความเชื่อคืออะไร
คือความมั่นใจ
นะเราก็บอกว่าเชื่อเชื่อ
เชื่อ
เชื่อ เห็นไหมแต่เราต้องบอกว่าคืออะไรนี่พระคัมภีร์มันอธิบายเรา
เชื่อมัน เวลาเราเชื่อมันมีอิทธิพลกับเรามากเลย
อ่าเชื่อมันมีเชื่อถูกหรือเชื่อผิดถ้าไปอ่านสดุดีจะเจอเลยนะเชื่อผิดก็นำไปสู่ความตาย
อืม อืม
เห็นไหม พระคัมภีร์ได้อธิบายแบบที่เราพอเข้าใจง่ายว่าพระองค์ได้สื่อสารว่าความเชื่อคือความแน่ใจ
อืม
ถ้าคุณไม่แน่ใจไม่เรียกความเชื่อ ใช่ไหม
อืม
ในสิ่งที่เราหวังไว้ขีดเส้นหวังไว้ ขีดเส้นแน่ใจ นะ ทำไมต้องมีคำว่าหวังไว้อะนะเพราะเราเชื่อในสิ่งที่เราหวังไว้ใช่ไหม
อืม
แสดงว่าสิ่งที่เราหวังไว้เนี่ยอะไรคือหวังไว้หวังไว้คือเรายังไม่ได้ใช่ไหม
อืม
เช่นเราเชื่อว่า วันหนึ่งฉันจะขับเอ่อ รถเมอร์คูรี่เป็นเจ้าของรถเมอร์คูรี่ใช่ไหม แน่ใจไหมแน่ใจ มันมันมั่นใจมากเลยใช่ไหมแต่ยังไม่ได้ใช่ไหม เห็นไหมนี่พระคัมภีร์มันสื่อสารเราเราเชื่อใช่ไหมเราไปสวรรค์ เราได้ไปอย่าง
อืม อาเมน
เออพี่คือจะถามว่ามันเราต้องอยากได้ด้วยไหม
ยัง
อ่ะเดี๋ยวดิ
ถ้าใน
อ่ะมันต้องแน่ใจไงมันต้องอยากได้ดิไม่อยากได้แล้วจะแน่ใจได้แล้วไม่อยากได้จะเรียกบอกหวังได้ไง
โอเคโอเค
หวังใช่ไหมเมื่อคุณจีบสาวคนเนี้ยคุณหวังไหม
ไม่ไม่หมาย
ก็ต้องหวังใช่ไหม
ถึงว่าหมายถึงว่า คือคือเราเราเชื่อว่าบางเรื่องจะเกิดอะ
ตอนตอนนั้นป้าไม่แบ่งเป็นบท
อ่า
แต่ว่าเราเราก็ไม่ได้
ป้าไม่อธิบาย
จำไว้นะถ้าเรา
อะไร
ป้าลองพูดให้หมดเลย
ไม่อยากได้นะพระคัมภีร์ไม่ใช่คำว่าแสวงหา
ตาม
โอเคนะเข้าใจนะเอาพระคัมภีร์ตอบพระคัมภีร์
ถ้า ถ้าอย่างนั้นคำว่าความเชื่อในพระคัมภีร์กับความเชื่อที่เราพูดกันมันก็ไม่เหมือนกัน
เออใช่ไม่เหมือนกันความเชื่อของทั่วๆไปไม่เหมือนกันเพราะมันมีเชื่อเชื่อนำไปสู่ความตายก็มีโอเคนะ
อ่าโอเค
นะในที่นี้กำลังพูดถึงความเชื่อนะพระคัมภีร์ตรงนี้กำลังพูดถึงเชื่อในสิ่งเราหวังไว้เราหวังไว้อะไรหนึ่งเราหวังว่าไปสวรรค์
เชื่อ
ใช่ไหม
หวังว่าจะได้ชีวิตนิรันดร์แผ่นดินพระเจ้า
อ่า อ่า อันนั่นแหละก็คือแผ่นดินพระเจ้าเชื่อเราหวังอะไรอีก
หวัง
แต่ว่าถ้าคุณไม่มีความรู้สึกอยากได้ก็อย่างอาคมก็ถามว่าถ้าเราไม่อยากได้เราเรียกว่ามีความเชื่อไหมก็เรียกไม่ใช่ความเชื่อใช่ไหมเพราะอะไรอ่ะฉันไม่อยากได้เลยฉันไม่อยากเหมือนพระเยซูคริสต์
ก็ยังไม่อยากมันไม่เกิด
ใช่ใช่มันจะไม่เกิดความเชื่อถ้าเราไม่หวัง
ยังไม่
ใช่ไหม
ใช่
ยังไม่เหตุจูงใจ
ถ้าเราหวังจะมี
เหมือนกับว่า เออแล้ว เราไม่เชื่อว่าซื้อแล้วจะถูกรางวัลที่หนึ่งใช่ไหม
ใช่
เรามีความหวังมาเลยไหมเราก็ไม่อยากซื้อใช่ไหม
อ่า
ก็เป็นเหตุที่เราไม่ได้ไม่ได้ทำใช่ไหม
ก็มีความหวัง
โอเคไหม
หวังว่าจะได้
นั่นคือความหมายที่พี่บวชไง ขอหาเคาะ ใช่ไหม ขอคือความรู้สึกอยากได้
อยากได้
แต่โดยทั่วไปแปลว่าขอแปลว่าอธิษฐาน
ใช่
เราต้องเริ่มจากมีความรู้สึกอยากได้ก่อนอยากได้ผู้หญิงคนนี้ อยากได้ผู้ชายคนนี้อยากได้บ้านหลังนี้นะเราถึงขอ ใช่ไหมขอจึงแปลว่าอยากได้ แล้วก็พอคุณอยากได้เลยคุณเฉยๆคุณจะได้ไหมไม่ได้ใช่ไหมคุณต้องลงมือแสวงหา แสวงหาวิธีการต่างๆที่คุณจะได้มาสิ่งที่คุณอยากได้ใช่ไหม แล้วก็เคาะใช่ไหมพี่ถึงแปลว่าเคาะแปลว่าและลงมือทำตามนั้น นะมีมีขอมีแสวงหาขอและหาเป็นเรื่องนามธรรมแต่เคาะเป็นการกระทำ
เพราะ เพราะคือการลงมือทำ
เป็นการกระทำใช่ไหมเคาะต้องยกมือแล้วเคาะเคาะเป็นการกระทำเพราะฉะนั้นให้ลงมือทำโอเคไหมบางคนเข้าใจพระคัมภีร์แต่ไม่ลงมือทำอ่ะไม่ไม่ทำตามพระคัมภีร์อ่ะมันจะได้ไหมไม่ได้ใช่ไหม โอเคนะ
ก็ไม่เป็นผล
อ่า เพราะฉะนั้นความเชื่อคุณต้องมีความแน่ใจ
มั่นใจ
นะคุณต้องแน่ใจว่าคุณจะได้สิ่งที่คุณหวังไว้ เป็นความรู้สึกมั่นใจเห็นไหมเน้นอีกแล้วมั่นใจก็แน่ใจอันเดียวกัน มั่นใจนี่หมายถึงไม่คลอนแคลนเลยไม่เปลี่ยนแปลงเลย
ไม่เป็น
ความหมายเดียวกันกันก็แน่ใจแหละ สิ่งที่ยังไม่ได้เห็นนั้นมีจริง สิ่งที่ยังไม่เห็นคือสิ่งที่เราหวังไว้ ใช่ไหม
อืม
สิ่งที่ยังไม่ได้เห็นคือสิ่งที่เราหวังไว้ นะคุณต้องเชื่อด้วยว่ามีจริง นะแต่ถ้าคุณสงสัยเอ๊ะมันจะมีหรือไม่มีนะไม่เรียกความเชื่อ
มีจริงแต่เรายังไม่เห็น
ยังไม่เรียกความเชื่อที่แท้จริงเอ๊ะตกลงสวรรค์มีจริงไหมนี่ เอ๊ะตกลงเราสามารถเหมือนพระเยซูคริสต์ได้จริงไหมนี่ เห็นไหมเอ๊ะตกลงแล้วเราสามารถเหมือนสดุดีบทที่เก้าสิบเอ็ดได้จริงไหมนี่ เห็นไหมยังมีความสงสัยอยู่ใช่ว่าไม่แน่ใจไม่มั่นใจ เห็นยังความเชื่อมันลึกซึ้งขนาดไหน พระเยซูถึงพูดไงถ้าคุณมีความเชื่อเท่าเมล็ดถั่วเห็นยัง คุณสั่งภูเขาเคลื่อนมันก็เคลื่อน แต่ถามว่าทุกวันนี้เรามีความเชื่อเกินเมล็ดถั่วไหมเกินครับแต่ไม่ใช่ตามความหมายพระเจ้า เพราะถ้าความหมายพระเจ้าแค่เมล็ดถั่วสั่งภูเขาเคลื่อนก็เคลื่อนหมายเมล็ดถั่วนี่หมายถึงอะไรถ้าพระเจ้าประทานคุณแค่นิดเดียว คุณก็ทำอะไรได้แล้ว แต่ถ้าเป็นความเชื่อที่ไม่ได้มาจากพระเจ้านะให้เยอะกว่าเมล็ดถั่วใหญ่กว่าเมล็ดถั่วเท่าไหร่มันก็ไม่เคลื่อน โอเคนะเข้าใจนะเอาละ สองโดยความเชื่อนี้เองโดยความเชื่อนี้เองหมายถึงอะไร
เมล็ดถั่ว
ความแน่ใจเนี่ย โดยความเชื่อนี่เอง
เห็นไหมพอเราสงสัยอธิบายไม่ได้เราขีดเส้นเลยวันหน้าเราจะได้จำได้โดยความเชื่อนี้เองความเชื่อนี้เองคือความแน่ใจและ
มันน่าเชื่อ
และความมั่นใจในสิ่งที่ยังไม่เห็นว่าเราเราเราอยากจะได้
อืม
เห็นไหมนี่คือความหมายเขาว่าโดยความเชื่อนี้เองคือความเชื่อแบบนี้ เชื่อที่มีความแน่ใจและเชื่อที่มีความหวังและเชื่อที่มีความมั่นใจและยังไม่ได้สิ่งที่เราเห็น
ในสิ่งที่หวังไว้
ก็ยังเชื่ออยู่
เออและเชื่อว่ามันมีจริงนี่หมายถึงความเชื่อนี้เอง คนในสมัยก่อน
อืม
ก็ได้รับการรับรองจากพระเจ้านี่คือคำถามของอ้อม ใครตอบได้ข้อนี้
คนสมัยก่อนคืออับราฮัมไหม
ก็อาอับราฮัมไง
อับราฮัมใช่ไหม
อ่าอ่าอธิบายต่อดิถ้าอับราฮัมอาบราฮัมยังไงแล้ว
อับราฮัม
อ่า
อธิบายเขาเข้าใจให้
รับรองว่า
อับราฮัมจะเชื่อในสิ่งที่ยังไม่ได้อ่ะยังไม่
คน อืม
ที่ที่แบบว่าให้ไป
เห็นอ่ะ ให้เออ
ให้ให้ไปทำแต่ว่ายังไม่เห็นแต่ว่าพระเจ้ารับรองเขา
ให้ให้ออกมา ให้ออกมาจาก
ใช่ไหมนี่โอเคนะ
ครอบครัว
เนี่ยคือเวลาพระคัมภีร์เนี่ยพูดมาแค่นี้แต่คนถามเราเราต้องตอบได้ นะตอบให้เขาเข้าใจได้โดย เอ่อในความเชื่อนี้เอง สมัยก่อนขีดเส้นอับราฮัม
โอ้เก่งอ่ะ
เห็นไหม ก็ได้รับการรับรองจากพระเจ้าเห็นไหม พระเจ้าจะรับรองคุณต่อเมื่อคุณมีความเชื่อแบบอับราฮัม
ใช่อ่า ใช่ใช่คือแบบให้ทำอะไรเขาก็ทำ
เชื่อยังไงรู้ไหม อับราฮัมจงออกจากครอบครัวของเจ้าบ้านอยู่ของเจ้าเมืองเออฮารานแล้วไปตามเสียงที่เราบอก
เออนั่นเออนั่นแหละ นั่นแหละ ใช่จากเสียงอะไรไปได้ก็ไป
เห็นไหม
เสียงอะไรไม่รู้แต่ไป
ลองคิดถึงตัวเราอะยากไหม
จะไปไหมก็ไม่ไป
ยาก เพราะยังไม่รู้เลยจุดหมายอะตรงไหนอะไร
อ่าเห็นไหม เพราะฉะนั้นเวลาเราอ่านพระคัมภีร์เนี่ยเราอ่านพระคัมภีร์ไปธรรมดาเนี่ยเราจะรู้สึกว่าอ่านแล้วก็รู้เรื่อง
เสียงอะไรไม่ อืม
แต่เราลองใส่วิญญาณเราลงไปดีว่าถ้าเราเป็นอับราฮัมอะ
ใช่ จักจะไปหรือไม่ไป
พระเจ้ามาบอกคุณนั้นคุณนั้น
ว่าจะยาก
ออกจากบ้านเจ้าเนี่ยแล้วไปตามที่เราว่า
แล้วก็จะถาม Google ก่อน
นะ
ไม่
เอ้ยแล้วแล้วแล้วสามีฉันล่ะ
สงสัยทันทีอ่ะ จะสงสัยขึ้นมาทันที
ใช่ไหม นะ
ฉันจะมียากินไหมทันทีเออ
เออเห็นไหม แล้วหมอที่หาประจำอยู่ล่ะ
เออไอหมอโชคอ่ะไปได้ไหม
นะ เออเขารู้จักเขารู้คนที่เก่งอ่ะโอเคไหมลูกสาวฉันล่ะ
จะอดไหม ใช่อยู่กรุงเทพอีกจะมีอะไรกินไหมเนี่ย
อะไรล่ะ อะไร เนี่ยนะแล้วที่ฉันซื้อที่ไว้ตรงนั้นอีกอะตรงนี้อะ
เออเนาะ
เห็นไหม
บอกค่ะ
ถึงบอกว่าเนี่ยเราจะเข้าใจว่าความเชื่อคืออะไร
คือความมั่นใจแน่ใจใน
สูงมาก
เห็นไหม
สิ่งที่ยังไม่เห็น
นะแบบอับราฮัมแล้วไปตามเสียงเราไปไหนอ่ะ
เออไปไหนอ่ะ
แล้ววันหน้าเสียงนี้จะพูดอะไรอีกอ่ะ
อืม
ซึ่งไม่รู้ว่าเสียงนี้จะพูดอะไรอีกเยอะแยะซึ่งเราไม่รู้ว่าเราจะทำได้หรือทำไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ เราจะไปรู้ได้ยังไงใช่ไหมค่ะ
วันนี้เสียงนี้บอกออกมาแล้วอาจจะทำได้ใช่ไหมแต่เสียงนี้บอกว่านะ
เออ
เขาตบแก้มซ้ายเขาตบอีกข้างมันจะทำได้ไหม
ว้า โอ้ไม่รู้
ใช่ไหมเสียงนี้มันมีหลายเสียงมันมีหลายครั้งที่จะมาในชีวิตเราโอเคไหม
ใช่ใช่ถูกต้องใช่
เห็นไหม นะอับราฮัมก็ได้รับการรับรองจากพระเจ้า จำไว้นะคุณต้องมีความเชื่อทั้งหมดนี้อธิบายความเชื่อคืออะไรและได้ยกตัวอย่างอับราฮัมมาซ่อนความหมายไว้ว่าคนสมัยก่อนนี่คืออับราฮัม เห็นไหมเขาเชื่อโดยเขาอะไร เขาทิ้งทรัพย์สมบัติบนโลก แล้วมุ่งไปข้างหน้าซึ่งไม่รู้จะเป็นอะไร
ไปตามเสียง
เป็นแผ่นดินที่เต็มไปด้วยเมือง แล้วก็ป้อมปราการแล้วก็มีศัตรูเยอะแยะไปหมดนะเป็นทะเลทรายเป็นอะไรสารพัดซึ่งไม่มีคนรู้จักเลย เห็นไหม เนี่ย
สุดยอด จะไปได้ไหมเนี่ย
คุณเป็นแบบนี้ไหมถ้าคุณเป็นแบบนี้พระเจ้าถึงจะขีดเส้นคำว่าคำว่า
รับรอง
รับรองจากพระเจ้าไฮไลท์ไว้เลย ถ้าคุณมีความเชื่อไม่ใช่แบบนี้พระเจ้าไม่รับรอง
พระเจ้ารับรอง ขอพระเจ้ารับรองอะไรด้วย
ใช่ไหม และเชื่ออะไรเราจะอวยพรเจ้า เห็นไหมเราจะสาปแช่งคนที่สาปแช่งเจ้า
อาเมน
อะไรอีกนะ
อันนี้ยังพอเห็นนะ
อ่าแล้วก็อะไรอ่ะ เอ่อคนคนประชาชาติทั้งหลายจะรับพระพรพระเจ้า
อันเสียง พระเจ้า
เห็นไหม
ลูกลูกลูกหลานเจ้าจะดังเม็ดทราย
และลูกหลานเขามี
เออ
ดังเม็ดทราย
เห็นไหมเป็นไปได้ไง
เอเมน
และนี่ก็เป็นจริงใช่ไหม
แค่คนเดียวก็พอค่ะ
พอถึงมายุคเราดิเรามาอ่านประวัติอับราฮัมถึงเดี๋ยวนี้
ใช่ใช่
ลูกหลานมันครึ่งโลก
ใช่ อีกยาว
อืม
เกินครึ่งโลกอีกทั้งอิสลามทั้ง
อันนั้นคือพระสัญญา
ยิวทั้งอะไรหมดเกินครึ่งโลกอีก
คือสัญญาที่
แล้วถ้า พระเจ้ายังเสด็จมาช้านะคอยดูนะต่อไปลูกหลานอับราฮัมจะเกินเกือบทั้งโลกเลย เพราะเขากำลังกลัวอิสลามทำไมรู้ไหม เพราะว่าทุกศาสนาบนโลกเนี่ยเดี๋ยวนี้เศรษฐกิจบังคับใช่ไหม
คุมกำเนิด
ให้คนหนึ่งมีลูกเกินคนเดียวหรือบางคนก็ไม่เอาลูกแล้วไม่แต่งงานแล้ว แต่อิสลามบังคับเลยต้องมีเมียเยอะๆมีลูกเยอะๆนะอ่ะถ้าเรานี้เนี่ยเราอยู่กันนะต่างคนต่างมีคู่นะ
ใช่ใช่
และมีอิสลามอยู่คู่หนึ่งนะรับรองเลย สามสิบปีนะมันนั่งเต็มเลยพวกเราเหลือไม่กี่คนหรอก <laughs> ใช่ป่ะ
ลูกหลานมาลาทำหมด
ตอนนี้อเมริกาก็กลัวยุโรปก็กลัว ทั่วโลกกำลังกลัว โอเคนะเข้าใจแล้วนะความเชื่อนะ
แต่
เพราะฉะนั้นต่อไปอ่านพระคัมภีร์ข้อนี้ให้เข้าใจว่าความเชื่อคืออะไรอย่าฟังเลยว่านี่เชื่อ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 มันคืออะไรอ่ะ
โอ๊ยขนลุก
เชื่อในความหมายของพระเจ้าคืออะไรเชื่อในความหมายของเราคืออะไร โอเคไหม
แต่ถ้า
ต่อไปน้อยรายต่อมาในข้อหก
แต่ถ้าไม่มีความเชื่อแล้วจะเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าก็ไม่ได้เลย
อืมโอเค
เพราะว่าผู้ที่จะมาเฝ้าพระเจ้าได้นั้นต้องเชื่อว่าพระองค์ทรงดำรงพระชนม์อยู่ และพระองค์ทรงเป็นผู้ประทานบำเหน็จให้แก่ทุกคนที่แสวงหาพระองค์
เห็นไหมก็ปฏิปต่อไหมก็ปฏิปต่อ แรกๆพูดถึงความเชื่อคืออะไรแล้วก็พูดมาต่อไปว่าถ้าคริสเตียนไม่มีความเชื่อเลยพระเจ้าจะไม่พอพระทัยเลย
อืม
และเชื่ออะไรรู้ไหม
ไม่รู้ ไม่รู้ว่าไอ้น้อยมันอ่าน
เชื่อว่าพระองค์ดำรงอยู่
และเราคริสเตียนต้องเชื่อไงรู้ไหมเชื่อในสิ่งที่ ที่อะไรอะ ที่โง่เขลาอะสิ่งที่สิ่งที่คนเขาว่าเราโง่เขลาอะต้องเชื่อว่าพระเยซูคริสต์ทรงพระชนอยู่ มีใครบนโลกนี้บ้างที่ตายแล้วยังอยู่อะ
ใช่ มีแต่พระเยซูเท่านั้นแหละ
เห็นไหม
ไม่มีอ่ะ
แต่ถ้าไม่มีความเชื่อแล้วจะเป็นที่พอพระทัยพระเจ้าไม่ได้เลยและไอ้ความเชื่อที่พระเจ้า จะไม่พอพระทัยเรานะคือไม่เชื่อพระเยซูคริสต์ยังยังทรงชีวิตอยู่
เชื่อพระเยซูยังเอ่อยังมีชีวิตอยู่
นะ
ว่าพระเยซูทรง
และไม่เชื่อว่า
พระชน
พระเยซูคริสต์เป็นผู้ประทานบำเหน็จ ขีดเส้นพระองค์เป็นผู้ประทานบำเหน็จ ขีดเส้นแก่ทุกคน ขีดเส้นแสวงหาพระองค์ เห็นไหมพอพี่เน้นลงไปเน้นไปคุณจะเห็นคำสำคัญสำคัญที่เราอ่านอ่านอ่านได้แต่อ่านแต่เสร็จแล้วไม่ได้อะไรเลย แต่พอเราพี่ลงให้เราจะรู้เลยว่ากำลังขยายความเชื่อแบบอับราฮัมและเราเป็นคริสเตียนเราต้องเชื่อแบบนี้แบบอับราฮัม คือเชื่อพระเยซูคริสต์ดำรงพระชนอยู่เห็นไหมไม่เห็นใช่ไหม เห็นไหม ว่าสิ่งที่ไม่เห็นนั้นมีจริง อยู่ในข้อหนึ่งไงเมื่อกี้ นะเป็นความรู้สึกมั่นใจว่าสิ่งที่ยังไม่ได้เห็นนั้นมีจริงยังไม่ได้เห็นพระเยซูคริสต์เสด็จมามีจริงพระองค์ดำรงชีวิตอยู่จริงนี่คริสเตียนต้องเชื่อแบบนี้ถ้าไม่เชื่อแบบนี้พระเจ้าไม่พอพระทัยและต้องเชื่อว่าบำเหน็จทุกอย่างมาจากพระเยซูคริสต์จำไว้เลยนะไม่ได้มาจากมนุษย์ มนุษย์เป็นเพียงเครื่องมือที่พระเยซูคริสต์ทำงานให้เข้ามาให้เรา โอเคนะเข้าใจนะ ต่อไป ก็ข้อสามสิบสามกับสามสิบสี่
เพราะความเชื่อท่านเหล่านั้นจึงได้มีชัยเหนือดินแดนต่างๆ ได้ตั้งระบบความยุติธรรม ได้รับผลของพระสัญญา ได้ปิดปากสิงห์ ได้ดับไฟที่ไหม้อย่างรุนแรง ได้ พ้นจากคมดาบ ความอ่อนแอของท่านก็กลับเป็นความเข้มแข็ง มีกำลังความสามารถในการทำสงคราม ได้ตีกองทัพประเทศอื่นๆแตกพ่ายไป
โอเค สรุปแล้วสามตอนที่น้อยรายกันมาสามารถเรียงประดิษฐ์ประต่อกันได้เลย ถ้าเรียงอย่างนี้ได้เรื่อยๆนะต่อใจต่อไปเป็นคนแบ่งปันได้ นะ
ทุกเสาร์
เทศนาก็ได้
เทศนา
แค่พระคัมภีร์สามสี่ข้อพูดได้เรื่องเลยพูดเรื่องความเชื่อ สรุปให้ฟังความเชื่อคือเราต้องมีความแน่ใจและมั่นใจและมีความหวังในสิ่งที่เรายังไม่เห็น
ใช่
และต้องรู้ลึกๆเข้าไปเลยว่ามีจริง
อาเมน
ถ้าหากไม่แน่ใจว่ามีจริงนะยังไม่เรียกความเชื่อ โอเคไหม
อย่าอิจฉาคนที่
และพระเจ้าพระคัมภีร์ได้ยกตัวอย่างอับราฮัมเป็นตัวอย่าง นะก็ไปโยงไปปฐมกาลบทที่สิบสอง
ปฐมกาลบท
เริ่มแต่มีเสียงมาจากเรียกอับราฮัมแล้วอับราฮัมมีความเชื่อยังไงแล้วจินตนาการไปว่าเขาเดินตามเสียงพระเจ้าไปอย่างนั้นน่ะเราทำได้ไหม
ปฐมกาลบทที่
เห็นไหมโอเคนะแล้วก็ต่อมาด้วยว่าถ้าไม่มีความเชื่อแบบอับราฮัมจะไม่เป็นที่พอพระใจพระเจ้าเลย และคริสเตียนสมัยนี้ที่มีความเชื่อแบบอับราฮัมคืออะไรเชื่อพระเยซูคริสต์ทรงพระชนอยู่ ที่เรายังมองไม่เห็นต้องแน่ใจด้วย และเชื่อว่าพระองค์เป็นผู้ประทานบำเหน็จ นะ ไม่ใช่เฉพาะเราทุกคนไม่เว้นใครสักคนแต่มีเงื่อนไขว่าคนนั้นต้องแสวงหาพระองค์ เห็นไหมแสวงหาก็ไปอีกยาวแล้วพูดคำว่าแสวงหาคำเดียวอีกยาวเลยนะแล้วจบลงด้วยยกตัวอย่าง ผู้ผู้เผยพระวจนะในอดีตเก่าๆทั้งหมด ยกมาแต่แซมสันเอ่ยเย็บเยฟทาเอ่ยอะไรต่างๆยกตัวอย่างมาว่าคนเหล่านั้นขีดเส้นคำนี้ ข้อสามสามมีชัย เพราะความเชื่อขีดเส้นเพราะความเชื่อ ท่านเหล่านั้นจึงมีชัย ขีดเส้นคำว่ามีชัยแล้วเพราะความเชื่อ จำไว้เลยพระคัมภีร์จบลงด้วยถ้าคุณมีความเชื่อแบบนี้ นะ คุณจะชนะทุกอย่าง
มีชัย
นะแล้วก็อ่านต่อไปก็ชนะยังไงชนะยังไงสารพัดเรื่องไม่ว่ากำลังศัตรูไม่ว่าจะอ่อนแอไม่อะไรคุณจะชนะมันทุกอย่างสรุปแปลง่ายๆคือที่พระเยซูคริสต์พูดว่านะความเชื่อแบบนี้แค่เมล็ดถั่วนะคุณจะสามารถเคลื่อนภูเขาได้
เพราะความเชื่อ
เคลื่อนอุปสรรคทุกอย่างไปได้นั่นคือแปลว่ามีชัย โอเคนะ